สวัสดีครับ มาต่อ อี พี ที่สิบสี่กันนะครับ วันนี้เราก็จะมาเอาลังโฟมนะครับ มาวางเรียงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาครอบถุงดำกัน แล้วเราก็จะมาใส่ปุ๋ย เอ บี แล้วก็ย้ายผักจากโรงอนุบาลนะครับ มาใส่ในลังโฟมกันนะครับ ตัวลังโฟมนะครับ เราสั่งมาทั้งหมดอ่ะห้าสิบใบนะครับ เดี๋ยวราคาเราค่อยไปแจ้งกันอีกทีในช่วงท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ร้านที่ซื้อมาจากตรงไหนเพจไหนนะครับ ตัวนี้เขาก็แพ็คมาให้อย่างดีเลยครับ แล้วก็ขนส่งได้เร็วมากๆเลย เราเลือกเป็นลังโฟมแบบแปดช่องนะครับ แพ็คหนึ่งจะมีทั้งหมดห้าใบ อ่าโอนเดี๋ยวสักครู่นะเราจะแกะ ตัวนี้ลังโฟมก็มีขนาดอ่ารู้สึกจะหน้ากว้างสามสิบเก้านะครับ กว้างสามสิบเก้ายาวอ่าห้าสิบสี่นะครับ แล้วก็สูงยี่สิบเซนติเมตรนะครับ มีรูทั้งหมดนะครับแปดรูนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะไปจัดการเรียงเลย รู้สึกว่าห้าสิบกล่องเนี่ยจะวางได้แค่ฝั่งเดียวนะ แต่เราจะทำแค่ฝั่งเดียวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆลงทุนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอตัวผักอนุบาลเริ่มที่จะโตแล้วเดี๋ยวเราจะสั่งมาเพิ่มอีก เพื่อที่จะเอามาวางฝั่งนี้นะครับ โอเค ไปดูกัน
ครับตัวกล่องลังโฟมนะครับก็สั่งจากเพจ พี พี การเกษตรนะครับสั่งมาใบละห้าสิบเจ็ดบาทนะคร
เบล ทั้งหัมด
บห้าสิบใบครับส่งฟรีแล้วก็ถุงดำครับแพ็คหนึ่งกิโลครับกิโลละหกสิบห้าบาทครับรวมกันสองแพ็คก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับจากที่เราแกะออกจากแพ็คกันแล้วนะครับก็มาเรียงลังโฟมเลยครับเราก็ใส่ถุงดำให้ครบเลยตอนนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยครับทุกคนหลังจากใส่ถุงดำครบทุกกล่องแล้วนะครับเราก็เอาน้ำมาใส่ในลังเลยครับขั้นตอนก็กินเวลานานพอสมควรเลยครับกว่าจะได้ปริมาณแต่ละกล่องนี้ก็เอาเรื่องเลยครับฝ่าจะครบห้าสิบเริ่มทำตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินครับจนพระอาทิตย์ตกดินเลยทุกลังแล้วก็ไปขั้นตอนต่อไปเลยครับ
หนึ่ง หลัง ขั้น แต่ละ กล่อง พอครบ
โอเคครับ แล้วหลังจากที่เราเติมน้ำใส่ทุกกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปุ๋ย เอ บี กันนะครับ ซึ่งมันจะต้องใส่เอาไว้ก่อน สิบห้า นาทีก่อนที่จะเอาผักลงเนาะ ก็คือตัวปุ๋ย เอ บี เนี่ยเบลได้ผสมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวถังสีแดงจะเป็นปุ๋ย A นะครับ แล้วก็ถังสีน้ำเงินเป็นปุ๋ย B นะครับ ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวเอาไว้ อี พี ต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเบลจะมาทำวิธีการผสมปุ๋ยให้ดูกันนะครับ อย่างตัวเนี้ยครับ ทั้งหมด สิบ ลิตรนะครับ ตัวปุ๋ย สิบ ลิตร ก็จะเอามาสามารถแบ่งใช้ได้ ก็น่าจะพอดีแหละ ห้าสิบ กล่องพอดี เพราะว่าคำนวณเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตักกับตักปุ๋ย A ไปใส่กันครับ
หลังจากนั้นนะครับก็เริ่มเลยครับเอาปุ๋ย A นะครับไปใส่ทีละกล่องทีละกล่องเลยนะครับก็น้ำหนึ่งกล่องนะครับยี่สิบลิตร A เจ็ดสิบ
อัตราส่วน ต่อปุ๋ย
มิลลิลิตร ครับพอครบทุกกล่องแล้วนะครับก็ไปปุ๋ย B ต่อเลยครับทำเหมือนเดิมเลยก็เท่ากันเลยครับทุกคนพอมาดูเวลาอีกทีนึงนะครับก็ผ่านไปถึงสองทุ่ม
อัตราส่วน พอ
โอเคครับ
แล้ว
แล้วเราก็ผสมปุ๋ย เอ บี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปคนให้เข้ากันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาผักที่อนุบาลไว้มาลงรังเลยครับ ไป
ก็เดินวนคนให้มันเข้ากันให้ครบทุกลังเลยครับแล้วก็ปิดฝาลังเลยครับ
เสร็จ
แล้วก็ไปเอาผักอนุบาลมาใส่กัน
โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของผักที่อนุบาลเอาไว้นะครับ ตอนนี้ผักก็คือมันโตเต็มที่ที่แบบว่าพร้อมที่จะลงช่องแล้วนะครับ แล้วก็มันเริ่มที่จะแข่งกันโตนะครับ แล้วมันก็เลยยืดนะครับ เพื่อที่จะแบบเหมือนแข่งกันเพราะว่าช่องมันเล็กใช่ไหมครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ครับ มันเป็นพื้นที่มันทึบเนาะมันไม่มีแสงเข้าถึง มันก็เลยยืดนะครับ รอบนี้ก็เลยอาจจะไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราค่อยจะมาอวดชมให้มันสวยกว่านี้เนาะแต่ว่าในรอบนี้ก็ เป็นแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันปลูกไปแล้วว่าจะทิ้งก็เสียดาย เดี๋ยวเราจะเอาไปลงลังกันเลยนะครับ
ว่าวแล้วก็ไปครับ ก็ยกผักที่อนุบาลไว้นะครับ ไปเฉพาะฝานะครับ แล้วก็ไปแบ่งใส่ลังแปดช่องเลยครับ ทีละอัน เบลก็จะค่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
จนฝาจะครบเต็ม ห้าสิบ ลังนะครับรู้สึกว่าที่ทำเสร็จนะครับ
รู้สึก
ฝาจะครบทุกลังก็ประมาณเกือบสี่ทุ่มครับเดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบทำขนมต่อครับ
เสร็จแล้ว
เพราะว่ามีออเดอร์ด้วยส่วนผักนะครับ
ด้วย
ก็เดี๋ยวเราปล่อยเอาไว้นะครับ รอมันเติบโตนะครับสัปดาห์ก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้วครับ
อีกสาม
น่าจะขายได้แล้วเบลจะค่อยมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับทุกคนนี้นะครับจะมาพ่นน้ำยาไล่แมลงนะครับ
ไว้ เดี๋ยวพรุ่ง
เป็นน้ำยาที่หมักเอาเองนะครับประกันเลยครับว่าไม่มีสารอันตราย
รับ
สามารถบริโภคได้ไม่มีสารตกค้างครับ
ยังไง
ก็ขอฝากติดตามเบลไว้ด้วยนะครับ
อันนี้
ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่จะทำเสริมเข้ามาเปิดบ้านนะครับต้อนรับให้มาซื้อกันถึงบ้านเลย
ไว้จะ
แล้วก็ส่วนโรงเรือนนะครับ
เลย
ก็อาจจะต้องมีแก้ไขปรับปรุงอีกเล็กน้อยครับ แต่ว่าตอนนี้ใช้งานได้แล้วครับก็ขอฝากไว้อีกครั้งหนึ่งครับ
ก็
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับชอบนะครับ
หากชื่นชอบ
ก็กดไลค์หรือว่ากดแชร์ให้ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนหรือ support เบลนี้ไม่ไหวแล้วครับ
แต่ตอน
ง่วงมากเลย แต่ว่าคลิปจะเอาไปลงในตอนเช้านะทุกคนครับ
ไปแล้ว
บ๊ายบาย